กับเรื่องราวที่สภาเนี่ยคว่ำร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะซึ่งทางก้าวไกลก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมาตีตกร่างของก้าวไกลในขณะที่เพื่อไทยเขาก็แถลงบอกว่าก็ตีตกหรือว่าคว่ำเนี่ยไปแค่ร่างเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องราวเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพามาดูกันคือเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีวาระสำคัญในการพิจารณาร่างพรบคุ้มครองแรงงานทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สามฉบับด้วยกันนะคะก็จะมีฉบับของคุณเซียจำปาทองสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลคุณวันวิภาไม้สนบัญชีรายชื่อก้าวไกลแล้วก็คุณวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์สสสตูลภูมิใจไทยเป็นผู้เสนอในวาระแรกทีนี้ร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ถูกคว่ำเนี่ยนะคะก็เป็นร่างที่เสนอโดยคุณเซียมีสาระสำคัญก็อย่างเช่น การเพิ่มคำนิยามการจ้างงานรายเดือนการให้การจ้างงานเนี่ยมีความเท่าเทียมทุกด้านนะคะแล้วก็ให้นายจ้างลูกจ้างอย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติ รวมถึงการแก้ไขเพิ่มเติมให้เวลาทำงานของลูกจ้างเมื่อรวมเวลาทำงานทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะคะสัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องไม่เกินสี่สิบชั่วโมงหรือว่าห้าวันต่อสัปดาห์ก็จะเห็นว่าในทุกๆวันนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะทำงานกันหกวันหรือบางบริษัทก็อาจจะหกเว้นหกอ่าหรือเอาง่ายๆทำงานกันเสาร์เว้นเสาร์นะคะแต่อันนี้ก็คือห้าวันพอจ้ะเสาร์อาทิตย์ก็หยุดกันนะคะเว้นแต่เป็นงานอันตรายอันนี้ก็จะน้อยลงไปอีกที่จะต้องไม่เกินสามสิบห้าชั่วโมงเพราะว่ายิ่งอันตรายมันก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อแรงงานพร้อมกับเพิ่มบทบัญญัติที่นายจ้างเนี่ยจะต้องจ้างงานเป็นรายเดือนทั้งหมดโดยไม่เลือกปฏิบัติเว้นแต่งานที่มีความเฉพาะไม่มีความต่อเนื่องหรือไม่ใช่ธุรกิจหลักของนายจ้างให้ใช้ระบบสัญญาจ้างงานแบบกำหนดระยะเวลาโดยรับรองรายรับไม่ต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำแล้วก็ให้ได้รับสวัสดิการเท่าเทียมกับพนักงานระบบอื่นของนายจ้างนอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังกำหนดให้ลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันมาแล้วครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีได้ไม่น้อยกว่าสิบวันต่อปีแล้วก็มีสิทธิ์ให้ลูกจ้างเนี่ยนะคะมีสิทธิ์ลาไปดูแลครอบครัวที่ป่วยได้ปีละไม่เกินสิบห้าวันรวมถึงจะต้องมีห้องให้นมบุตรหรือว่าเก็บน้ำนมในที่ทำงานพร้อมการแก้ไขหลักเกณฑ์การปรับค่าจ้างให้เหมาะต่อค่าครองชีพแล้วก็เพียงพอต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจตามการประกาศของทางสภาพัฒน์นะ หรืออัตราเงินเฟ้อของกระทรวงพาณิชย์เพื่อเปลี่ยนชีวิตแรงงานเนี่ยนะคะให้มีเวลาทำงานอ่าแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ใช้ชีวิตคือแบบ แอนว่ามันคงเป็นร่างในฝันของผู้ใช้แรงงานที่แท้ทรูนะคะแต่ว่า ร่างนี้ก็ต้องคว่ำไปนะ ทีนี้ผลการลงมติร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานทั้งสามฉบับเนี่ยนะคะปรากฏว่า ที่ประชุมเนี่ยมีมติเสียงข้างมาก สองร้อยห้าสิบสอง เสียงต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เสียงไม่รับหลักการร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เสนอโดยคุณเซีย แต่ว่ามีมติรับหลักการร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เสนอโดยคุณวันวิภานะมติเอกฉันท์สามร้อยเก้าสิบสี่เสียงแล้วก็มีมติ เอกฉันท์สี่ร้อยหนึ่งเสียงให้รับหลักการร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เสนอโดยคุณวรสิทธิ์ก็คือจากทางพรรคภูมิใจไทยนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเหตุผลกันหน่อยดีไหมล่ะอืมว่า ทำไมเขาถึง ไม่ผ่านในร่างของคุณเซียเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอืม มองอ่ะอย่างคุณเซียเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นเกมการเมืองเนาะที่ทำให้มีการไม่ผ่านเนี่ยนะคะ เออคือบางคนก็บอกว่ามันดีเกินไปอะไรอย่างนี้ บางคนก็บอกว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอ่า อย่างเนี่ยเมื่อวานนี้คุณพิธานะคะเขาก็ได้มีการอภิปรายบอกว่า ค่าแรงเพิ่ม พักผ่อนเรียนรู้ใช้ชีวิตอันนี้สำคัญกับอนาคตแรงงานและประเทศยังไง ซึ่งเขาก็บอกว่า น่าเสียดายนะคะที่ร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับของคุณเซีย ที่วันนี้ได้ร่วมสนับสนุนเนี่ยไม่ผ่านนะเพราะว่าร่างนี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาผู้ใช้แรงงานเนี่ยให้ดีขึ้นอืม นี่แหละคือเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะ ทีนี้ค่ะแอนจะพาไปดูความต่างกันหน่อย ว่าเอ๊ะร่างของคุณวันวิภากับคุณเซียต่างยังไงเพราะว่าเป็นร่างของก้าวไกลเหมือนกัน แล้วทำไมเขาถึงต้องแยกร่างกันทางคุณวันวิภาบอกว่าเหตุผลที่ต้องแยกร่างพรบคุ้มครองแรงงานเป็นหลายฉบับเนี่ยเนื่องจากว่ามีประสบการณ์จากสมัยพรรคอนาคตใหม่นะคะที่เมื่อเสนอร่างกฎหมายเพียงฉบับเดียวเนี่ยพอถูกพอถูกสภาปัดตก หลักการแล้วก็วาระหลายอย่างในร่างกฎหมายเนี่ยมันก็ถูกปัดตกทั้งหมดทั้งนี้เขาก็เลยยื่นไปสองฉบับประกอบด้วยร่างของคุณวันวิภาที่เสนอคุ้มครองคนทำงานภาครัฐแล้วก็เพิ่มสิทธิ์ลาคลอดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันพ่อแม่เนี่ยแบ่งกันได้ซึ่งต่อมาก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นร่างการเงินแล้วก็ร่างของคุณเซียจำปาทองซึ่งไม่ใช่ร่างการเงินโดยหลังจากนี้เนี่ยคุณวันวิภาก็บอกว่าต้องต่อสู้เรื่องเนื้อหาในชั้นกรรมาธิการอีกนะคะเพราะว่าร่างหลักอ่ะมันคือร่างของรัฐบาลก็คือจากทางพรรคภูมิใจไทย การเสนอสิทธิ์ลาคลอดเพียงเก้าสิบแปดวัน นะคือหมายถึงว่าของของภูมิใจไทยนะที่เพียงแค่เก้าสิบแปดวันรู้สึกของคุณวันวิภาถ้าแอนจะไม่ผิดจะหนึ่งร้อยห้าสิบวันมั้งคะ ถ้าผิดต้องขออภัยรวมถึงพิจารณาประเด็นการคุ้มครองคนทำงานภาครัฐนะคะจะคุ้มครองกลุ่มใดบ้างอ่ะก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ไปก่อนเนาะที่เหลือก็คงต้องลุ้นแหละนะคะว่า ร่างนี้ จะ เนื้อหาไปถึงแค่ไหนอย่างไรก็เป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ